มาค่ะ วันนี้จะมาดูช่างซ่าเย็บแล้วเข้ามุมปอกยังไงนะคะช่างซ่าจะมาโชว์เทคนิค การเย็บเข้าแบบนะคะ วิธีโค้งวิธีหักเหลี่ยมยังไงนะคะ มาค่ะช่างซ่า จะ เย็บให้ดูนะคะว่าเราเวลาเรามุมโค้งมุมอะไรเราย่นผ้าแบบไหนนะคะ เทคนิคในการเย็บเข้าโค้งเข้าแบบนะคะ มาเลย เนี่ยค่ะ อันนี้คือแบบที่เราตัดนะคะ มันจะมีมุมโค้งนะคะ ช่างซ่าจะเย็บมุมโค้งให้ดู จับหัวมุมนะคะ สีเว้นสีนี่นะคะเขาจะลอง เป็นมุมรองเท้านะคะ นะคะวิธีเย็บนะคะ อันนี้คือเข้าโค้งนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีเข้ามุมโค้งของไอ้นี่นะคะ สันรองเท้านะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเข้ามุมโค้งต้องโค้งไปด้วยนะคะ ทีนี้เราก็ ทีนี้มาดูสันฝั่งนี้นะคะ ข้างเดียวกันหรือเปล่า เนี่ยค่ะ โค้งเข้าโค้งนะคะ เข้ามุมรองเท้านะคะ ปอกรองเท้า เนี่ยค่ะ นี่ มันก็จะเอียงๆนิดนึงนะคะ สั่นแรงจักรอะค่ะขาตั้ง ไอ้เนี่ย นะคะ วิธีเข้าโค้งนะคะ เข้าโค้งมุมขอบ เนี่ยค่ะมันจะเข้าโค้งแบบนี้นะคะ เวลาหักมุมอะค่ะ เดี๋ยวเย็บดูอีกทีนึงค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะเทคนิค เนี่ยค่ะ อันนี้สันรองเท้านะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้อีกนะคะ ถ้าเป็นรองเท้าเย็บเข้ามุมปลายก่อนนะคะให้มุมโค้งตามสันรองหัวรองเท้านะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ นะคะ มันก็จะเข้ามุมอย่างนี้นะคะ เย็บเข้ามุมนะคะ วิธีเย็บปลอก ค่อยๆเลี้ยวตามเนี่ยเห็นไหมคะช่วงนี้จะเป็นช่วงหักมุมนะคะ เนี่ยเห็นไหมทีนี้ช่วงหักมุมก็จะเป็นลักษณะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะมันก็จะโค้ง แล้วทีนี้เราก็จะมาหักมุมแบบนี้นะคะทีเนี้ย สัน ทำสันนะคะทีเนี้ย เย็บสันข้างนอก เย็บสันนะคะทีเนี้ยเย็บตัดคมนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้เย็บรัดคมนะคะ คมของสัน เห็นไหมคะ วิธีเย็บปลอกง่ายๆอันนี้ทำสันล้มสันนะคะ ล้มสันรองเท้านะคะ ให้หันไปทางที่มันสวยงามนะคะเวลาล้มสันน่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ ปลอกรองเท้าสั้นๆนะคะเห็นไหมคะ มุมโค้ง อันนี้คือเย็บธรรมดาค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าเราล้มสันเราก็เนี่ยเห็นไหมคะให้มันมีมุมโค้งเวลาเราตีมุมอ่ะ นะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะการเย็บปลอกของช่างซ่าทำให้ดูนะคะขอบคุณมากมายค่ะ